ตะกี้ขอโทษนะเปิดเฟซ มันทักเฟซมารัวๆ
เหี้ยแต่ละคนนี่แม่ง
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ
มึงแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะอะไรของมึงมึงเปิดคลิปยังไงงงหมดแล้ว
<laughs> กินปะล่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้กับผมนาย KLPPKS นะฮะ <laughs> อยู่กัน หมากฮอสออนไลน์ภาคที่ 2เรื่องคุณลินจังนะครับหรือคุณอมรินทร์
สวัสดีครับ มี part แรกก็ต้องมี part สองแต่ part สองนี่เหมือนไม่ต่อเนื่องกับ part แรกเลยนะ
มันไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่
คนกูขาดตอนด้วย
ขาตองนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยพี่เดินสิ
ขาดตอนเป็นชั่วโมงอะเวลาอัดเนี่ยมาแป๊บนึง มันต้องคิดก่อนเว้ย
คิดก่อนทำ
เจอแป๊บนึงขอโทษมีสายเข้าเฟล
โอ้โห ไม่ทำอย่างนี้นี่คุย stream อยู่กับพี่อมรินทร์เนี่ย นี่พักสายไปแล้วโด ขอหยุดไปก่อนโอเคมาต่อเลยนะครับ
กูโดนอำแล้ว
มา
อำด้วย
ต่อ โอเคนะฮะมาต่อกันนะพี่เดินยังเนี่ยเดินสิ
โอ้ ต่อเนื่องกันจริงๆ
ต้องเอานี้เปิดมุมก่อน เล่นสูตรเดิมเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเล่นเป็นปะเนี่ยนาย
เล่นไม่เป็นนะดิ
เราทะลวงนายได้เละเลยเดี๋ยว
ทะลวงดิ
เราจะพังกำแพงนาย
ตามสบาย ถ้าคิดว่าทะลวงได้นะ
เนี่ยแล้ว <laughs> กำแพงของแกมันช่างอ่อนแอนะ
กำแพงของเจ้าก็เหมือนกัน
ไม่ให้มันสร้างเสร็จหรอก
โอ้ยบังคับกินวะเนี่ย อะไรวะ
แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้โหบังคับกินอีกแล้วอะไรวะ
รออะไร
แม่ง กำแพงแตก
มันตัวนั้นจะตาย แย่แล้วไปเติมไม่ทัน
<laughs> มึงเดิน
เสียสอง
มึงเดิน
อากาศ
เดินสิ
ตายห้าแล้ว
เดินสิ
เนี่ยในสถานการณ์เนี้ยเราต้องตัดสินใจอย่างไอ้นั่นเลย
พี่ก็ต้องทำให้ผมตายเหมือนกันพี่นี่คิดอะไรช้าอย่างเงี้ยผมคิดออกแล้วเนี่ยถ้าผมเป็นพี่อะ นูบมากเลย
มันไม่มีอ่ะมันมีแต่กูโดนกินสองอ่ะถ้ากูเสียหนึ่งหรือเสียสองเท่านั้นแหละ
พี่เดินเร็วๆผมไม่อยากให้พี่คิดมาก
แบบ ถ้าคิดแบบ
เฮ้ยเดินเร็วๆ
มันเป็น
อ้าอย่ามาที่บอยโดน
กูต้องยอมโดนกินสองเนี่ยกูจะจัดการตัวนั้นด้วยนะมันต้องกินสองเว้ยนั่นแหละและนี่กูเหลือสี่ตัวเนี่ย
ทำไมอะไม่เห็นเป็นไรเลย ขอโทษนะฮะตะกี้เปิดเฟซ
ขาดทุนว่ะ เยี่ยม
กด แผนกำแพงมรณะ
เราต้องเอาตัวนั้นไปเติมเราจะทำ ทำยังไงดี โอเคถ้าเราเดินแบบนี้มันไม่มีทางเลือกแน่ๆยังคิดอย่างนี้กันเหรอ
คิดอะไร
เอาไปหนึ่งก่อนเลย
อุ้ยผมลืมดูอ่ะ
ข้าจะพังแกจากข้างใน
พังไปเลย
เละเละแน่มึงสัตว์เละแน่
พังไปเลย
ตัวไหนคือตัวที่เดินต่อไปแม่งต้องคำนวณเลย
เจียละ โอ้โหแม่งตายอ่ะ
เกมมันจบแล้วสโตน
ตายเลย แต่ตรงเนี้ยเสียน้อยหน่อย
ไอ้เฮียนี่แม่งฉลาดจริงวะ
พี่แค่คิดช้าไง
ตัวต่อไปจะเดินยังไงล่ะ ถ้าไอ้ตัวนั้นมันเดินเราเสียแน่ๆเลยเราต้องทำให้มันเสียรูป เพราะยังไงเกมแม่งก็จบแล้วมาเลยออกมาเลยลูก
เฮีย อย่างนี้ก็ตายสิ
เอาเลย ตายยังไงวะ
เนี่ยตาต่อไปถ้าผมไม่เดินตัวนั้นต้องตาย
ตายทางต่ำ
ผมจะไม่ยอมตาย แต่แม่ง
เอาดิเกมมันจะจบแล้ว
ต้องแดก นะ มางี้ก็เดินดิ
เองช้าไปก้าวหนึ่งวะ กูขยับไม่ได้เลยขยับนี่เรียบร้อยเลยเนี่ย
อ้าวเดินดิเดินเดินดิเดินเดิน
แย่แล้วสิ
อ้าวอ้าว
เราจะยอมเสียเหรอถ้าเราเสียนี่คือจบแน่เลยทำไงดี
อ้าวเดินดิเดินเดินเดิน
โอ้ยถ้าจะเอาฮอตหลบหรือจะเอาตัวนี้หลบ แย่แล้ว
เอาตัวไหนหลบดีครับ
ถ้าเราเดินข้ามมันโดนกินสองเลยนะ แย่แล้วทำไมมันกดดันเราอย่างนี้ไม่น่าเปิดให้มันเข้ามาเลย
<laughs> พวกเจ้านี่มันนึกจริงๆ เดินเร็วๆดิ
แย่แล้ว
ไม่ต้องคิดมากยังไงก็ตาย
มันน่าจะมีโอกาสสิหนึ่งตัวมันจะไปกินสองได้ยังไงวะแล้วจะจัดการกับมันยังไง
พี่ก็เดินหลบดิคิดมากปะเนี่ย
มันยากจริง ถ้า แม่งเลย
ผมคิดเร็วหรือพี่คิดช้าวะเนี่ย
เรากันฮอต เดียวจริงๆนะ
เร็วๆสิ
โอกาส
ไม่พี่ควร
ถ้าเราไปทางนี้เราก็หลบได้แล้วยังไงต่อล่ะ มันไม่ใช่เพราะ
เดี๋ยวยังไงต่อเดี๋ยวค่อยไปคิด
เข้าฮอต
เดี๋ยวค่อยไปคิดพี่เดินก่อน รออยู่ กินน้ำแป๊บ
โอ้หัวธุรกิจจริงมึงเนี่ย ทำยังไงดีแน่นะ
<coughs>
จะเดินตรงไหน
อด
ถ้าเดินไปตรงนี้ไอ้ตัวนั้นเข้าฮอตสบายแน่เลย นั้นมีแค่สองตัวด้วย ถ้าเปิดไปแม่งเข้าฮอตอย่างนี้เหรอ
ยอมเสียตัวที่สำคัญกว่า แต่ถ้าเป็นผมผมจะยอมเสีย
เสียตัวสำคัญนะพี่
ผมจะเสียฮอตนะ
ตัวสำคัญไว้
ผมจะยอมเสียฮอต
ทำไมอ่ะ
ก็พอเสียฮอตปุ๊บอีกตัวหนึ่งมันจะรอดได้ จะรอดไปฮอตได้
ท้ายเหรอครับถึงอะ แย่แล้ว
ถึงสองตาถ้าพี่เข้ากำแพง
งั้น ถ้าเราเสียตัวธรรมดาล่ะไอ้เหี้ยแต่ไอ้ตัวนั้นมันซ่อนตัวธรรมดาแน่เลยไม่รู้เว้ยยังไงสักทีอะเอาเลยกินมันเลยลูก
ถ้าพี่เสียตัวธรรมดา อืม
แพ้แล้วชัดๆแพ้ชัดๆเลย
อืมยังไงก็แพ้ไง
ไอ้ตัวนี้ก็จะหลบอีก โถ่ย แม่งจะทำยังไงกับมันดีวะ
พี่คิดช้ามากเลยจริง
เอ้ย โถ่ยโดนสองตัวแล้ว มันดักเราได้แน่ๆเลย ทำไงดี
ๆขอคิดก่อน อันนี้ไม่ได้คุยกันในกาลีนาทอล์กนะคะกาลีนาทอล์กมันผุดขึ้นมา
โถ่ ย
ได้ยินเสียงเฉยๆผมคุยใน stream
กะลิน่าทอกอะ
อืม
กะลิน่าทอกทอกทอก สวยละ
คุยอะไร
คือผลมันออกแล้วอะเกมมันจบแล้วอะการแสดง
อ้าวเฮ้ยทำไมกดยอมแพ้อะ
สองแม่งแพ้หนึ่งเอ้ยหนึ่งแม่งแพ้สองอยู่แล้วโถ่เอ้ย มาใหม่เว้ย
มาอีกตาหนึ่ง
เมื่อกี้โง่ไปหน่อย เฮียแม่งโง่เนี่ยกลางเกมเลยนะ
พี่มันอ่อนหัดไง ผมจะตั้งแผนใหม่
เอ็งไม่มีแผนหรอก
มันเหมือนรูปร่างมันจะเหมือนเดิมวะ <laughs> ผมไม่เคยใช้แผนเดิมๆหรอกนะ บังคับกินด้วยเหรอเนี่ย ผมจะไม่ยอมให้ค่ายผมแตก
ก็แล้วแต่เอ็งจะคิด
ไม่มีทาง
ชิบหายแล้วเติมไม่ทัน กินดิ กินดิ กินดิ
ผม
กินดิ
จำเป็นต้องกินด้วยโอ๊ยทำไมมันทำอย่างนี้วะแม่งเอ้ยถ้าผมไม่กินนี่ผมแม่งชนะไปนานแล้วเนี่ย
5-5แล้วต่อไปทีละ4-5แย่แล้วทำไงดีวะเนี่ย ไอตัวนั้นเดินเข้าซอกนี้แน่ๆเลย มันเห็นโอกาสมันต้องคว้าโอกาสนั้น
ขวาอะไรไม่คว้า
งั้นเราเฮียทำไม่ได้วะ
พี่คิดช้ามากเลยนะเนี่ยผมแม่งเดินแบบโคตรรวดเร็วอะ
พี่แก่แล้ว
ไม่คือไม่เห็นต้องคิดเลยเดินมั่วๆเนี่ยผมเนี่ยเดินมั่ว
เฮ้ยมันเดินผิดตัววะไม่คิดว่ามันจะเดินตัวนี้
เนี่ยหักมุม เฮ้ยลืมคิดว่ะ เดินผิดตัว สวย ไม่เป็นไรหลบได้
ยังไงฮะ เสียหนึ่งหรือเสียสอง
พี่ต้องกินนะ
ลูก
เสียสองไปเลยผมเดินไปแล้ว
เกมมันจบแล้วลูก ชนะ
<laughs> เกมมันจบแล้ว
ใสเลย
<laughs>
เดินก็อะไรอย่างนี้ดิเล่นให้ถึงที่สุดหน่อยแม่
แผนของเด็กชั่วร้าย มา
อะไรวะไอ้ขี้แกล้ง
ผมตั้งแผนใหม่แล้ว
แผนแกไม่มีทางสำเร็จหรอก
คิดอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเพราะแผนกูมันสมบูรณ์แบบ
ไม่มีทางแล้วแหละ
เอ้ยเฮียคราวนี้แม่งแปลก
ไม่มีทางแล้วแหละ
ๆต้องพังมัน
อ่ะ ทำอะไรอ่ะ พี่ทำอะไรอ่ะ
ก็เดินไง
ผมต้องกินตัวไหน ต้องกินตัวนี้
เกมจบแล้วลูก
เฮ้ย
นี่กินกูไม่ได้
เชี่ย ปล่อยเดินไป
ขออนุญาตเข้าแล้วกัน
<laughs> พี่ขออนุญาตเข้าด้วยเหรอ ถึงพี่จะเข้าไปมันก็
เกมมันจบแล้วเองทำอะไรไม่ได้แล้วหมากของเองเป็นหมากที่ตายไปแล้ว
ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก ไม่มีทาง ไม่มีทาง
ให้กินเลยตัวเนี้ย กูจะให้มันกินกูเดินตัวอื่นไปก่อนก็ได้
ผมก็เดินตัวอื่นรอพี่อะ
อ่ะกูจะให้มันกินกินดิ
ผมบังคับกินอีกโอ้ยอะไรวะทำไมบังคับแม่งชนะไปนานแล้วเนี่ย
เองจะชนะได้ไงเกมมันจบแล้วที่นี่เองออกเกมได้ตัวหนึ่งเลยเนี่ย
<laughs> ไม่มีทาง ไม่มีทาง ไม่มีทางหรอก
โอ้เฮียพังหมดกระดานแล้วมึงเนี่ยไปเรียกเกลี้ยง
เฮ้ยผมลืมนึกไปว่าแม่งต้องกินต่อกันนี่หว่าแม่งวางแผนไว้ให้แบบพี่อยากกินแล้วผมฆ่าทิ้งอีกทีนึงโอ้ยลืม
ตอนแรกพี่ก็คิดอย่างนั้นแหละแต่มันเดินได้พี่ก็เลยเดิน
ผมก็เลยลืมไง
เกมมันจบแล้ว You lose.
<laughs> มาให้ผมเดินแผนใหม่ก็ได้นะ ผมจะไปแค่3ตัว
กูเห็นแผนมึงเดินเปลี่ยนกี่ครั้งแม่งก็เดินเหมือนเดิม
<laughs> จริงๆ
เออถ้าอย่างนั้นแล้วก็
กิน กิน ต้องกิน
ถ้า เข้าเลยกัน You lose.
<laughs> ผมพลาด
เฮ้ย
ผมพลาด ผมพลาด อันนั้นผมพลาด เฮียแม่งพลาดเละเลย
ให้โอกาสใหม่ได้3-1แล้วนะดูลินจังนี่
3-1อะไรผมให้พี่เนี่ยไปเรื่อยๆเลยเนี่ย
5-5-5 เหรอ
เออจริงๆ
เองพลาดเฉยๆแหละแม่และไอ้หนึ่งมาจากไหนโธ่
หนึ่งมาจากผมพลาด ผมความพ่ายแพ้และการพลาดเนี่ยมันเป็นจุดก่อแห่งความสำเร็จเว้ย
มันไม่เคยได้ยินว่ะ
ทำไมต้องบังคับกินด้วยวะ
ไอ้เหี้ยถ้ามันไม่กินมันจะได้เล่นกันมั้ยเนี่ยมันก็แม่งกระตันกระดานกันอยู่อย่างนั้นดิ
ไม่ก็คือที่ไม่อยากให้กินเนี่ยมันเสียเวลา ผมจะเดินแบบพิกเซลมอนเป็นพิกเซลพิกเซล
โอเค
อะไรวะเนี่ยแม่งบังคับกินตลอดเลย
เท่ากันแล้วกันล่ะไม่เป็นไรหรอกพังกระดานเฉย
มาผมจะกลายเป็นสี่เหลี่ยม
5 ต่อ 5แล้วแหมเป็นอะไรที่ดูเดือดจริงๆต้องเดินไปเป็นขบวนไม่งั้นแพ้
ไม่อยู่แล้วไง
เออแล้วนายคิดไงกับเรื่องเบลิเปอร์วะ
จะเข้าเรื่องดราม่าดินี่ผมถ่ายอยู่
เฮ้ยมันไม่มีอะไรมากมายหรอกเราถามความรู้สึกนายเฉย
เดินเร็วๆ
ไอ้เหี้ยมาเป็นกองทัพจริงเลยวะ แม่งไง เดินยัง เหี้ยแม่งใครขยับตายเลย มานี่น่ากลัวจริงๆ
<laughs> หมาก สุดยอด super uppercut <laughs> พี่มีตัวให้เดินอีกตั้งเยอะซีเรียสทำไม
ขยับมันตาย มีอยู่สองตัวที่เดินได้ที่เหลือแม่งตาย
แล้วผมอะพี่แม่งไม่มีตัวหาอะไรให้เดินแล้วอะ ชิเป่งแล้วไง หมากตัน
มันยังไม่ตันหรอกถ้าเองเดินได้ตัวหนึ่งอะถ้าเองเก็ตเข้ามาไฟอะ
ตัวหนึ่งที่ไหนวะ
โหเฮียนี่แม่งฉลาดจริงมันมองแผนแล้วออก ถ้าเราปล่อยไว้มันกินเราแน่ๆมันกินเราก็กินมาอยู่ตรงนี้
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ไม่ดีอะ เราจะตันไว้ไฟกับมันตาหน้าแล้วกัน มา เองมีโอกาสเดินอีกสองตัวมั้งเนี่ย ตัวหลังอีกสามเลยครบมึงเดินได้ทุกตัว
ผมได้ทุกตัวแต่เดินไม่ตายวะเนี่ยต้องตัวนี้
เออคิดถูกเลยแม่งสุดยอดยาวแน่เกมนี้
ทีเนี้ยผมได้
ยังไงดีวะ
กัดพี่เละแน่ๆ ผมจะเดินเข้าแล้ว
ทำไงดีวะ ถอยทับได้ไหมเนี่ย
ถอยไม่ได้
เอาไปโจมตี
ถอยได้ด้วยเหรอเนี่ย
ของหมากฝรั่งมันเดินถอยกินได้เว้ยหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าไม่ได้เอ้ยเอ้ยได้
ยังไงดีวะ
ผมเมื่อก่อนผมเล่นแต่
อ้าวมึงก็รู้นี่เอ้ย
รู้อะไร
ไม่รู้อ่ะ1-1แล้วกันจัดเลย
อะไรวะ
อย่าเพิ่งเข้า
ทำไมกัดผมงี้
ขอใกล้กว่านี้นิดนึง อ้าไม่ข้าพลาดแล้วเหรอเนี่ย แหมแย่ละ สวยละ ข้าแพ้แน่เลย
เดินเร็วๆ
ตอนนี้ทัพมันเต็มไปหมดเลย ยอมแพ้ข้ายอมแพ้
เอ้ยทำไมทำอย่างนี้กำลังมาเลยอะ
โอ้คนชนะแม่งก็รู้สึกอย่างนั้นแหละมาคราวนี้ข้าจะลุยใหม่
งั้นข้าก็ต้องโชว์แผนใหม่ที่ข้าคิดเมื่อตะกี้แล้วแหละ
ร้องไห้เลยกาย
ไม่ได้นะจ๊ะ
เอายังไงดีมันอาจจะมีแผนซ้อนอะไรอยู่ในหมากของมันก็ได้หมากมันอันตราย
ผมไม่เคยคิดอยู่ เออ ไม่นะจ๊ะไม่ไม่ไม่จุจุจุ
อืม
แผนแปลกใหม่ไหมสุดยอดมาก
มันก็คล้ายๆอันเดิม มันเปลี่ยนอยู่ตัวเดียวมั้ง
เปลี่ยนตั้งเยอะ
โอเค ถ้ากูแตกตัวหนึ่งกูโดนกินสองแน่ๆเลย
ผมจะเดินแค่4ตัวที่เหลือเฝ้าฮอต
งั้นก็จัดการมันดีกว่า
ยังไงผมก็ต้องแพ้ตาเนี้ย
ถ้าเดินตัวนี้แม่งโดนกินสอง เดินตัวนี้เดินกินสอง ตัวนี้ไม่โดนกินมั้ง
ผมจำเป็นต้องเดินให้ตัวนั้นว่ะพวกนั้นน่ะ ไม่งั้นตาย
เองมีช่องที่เดินแล้วรอดอยู่ไม่ใช่ แต่มันจะมาเสี่ยงในทีหลัง เอาไง
ผมเดินตัวนี้เดี๋ยว เดินเร็วๆสิ
ต้องพังกำแพงมัน โอเคกำลังได้ที่ดี ปึ๊บ เออ รออะไร
อ้าวผมต้องกินเหรอ
โรสไตล์
อะไรวะทำไมพี่ชอบตายอย่างเลย
มายืนอยู่ที่เดิม
ชอบตาย
มันเป็นการเสียสละของนักรบเว้ยนักรบเขาเตรียมใจที่จะตายมาแล้ว
แต่บางทีก็เสียกำลังพลมากไปไงพี่ การวางแผนเป็นสิ่งที่ดีไม่ได้คิดตื้น
ไอ้สัส มันไม่มีวิธีกินหรอกหมาฮอตแม่งมันก็ต้องเสียบ้างถึงจะได้กินต้องหลอกล่อศัตรูด้วยกำลังน้อยเว้ย
แต่ผมไม่อ่ะ
ถ้ามันเดินตัวนั้นมามันตันแน่มันรู้มันเลยยังไม่เดิน
อะไรผมไม่รู้อะไรทั้งสิ้น
เข้ามุมกันแล้วกัน ถ้าเปิดตัวโดนกินสองอีกอะไรวะทำไมทำกันอย่างนี้
นี่ผมเดินให้ตันแล้วเนี่ย
ยังเดินได้อยู่
เดินได้หาอะไรล่ะ
ถ้าเปิดก็โดนกินเกลี้ยงอีก
ผมเปิดเนี่ยก็โดนกินแล้ว
ให้ตัวนี้แม่งมาไม่เกี่ยวกันเลย
มันกินต่อได้ใช่ไหม ผมกลัว
เองคิดแผนออกแล้วสินะ กลัวอะไร
เปล่า
เปิดทีโดนกินสองนะพี่
ผมเนี่ยเปิดทีโดนกินสองเหมือนกัน
เอาไงล่ะเองเลือกหมากนี้แล้วอ่ะเองจะเล่นอย่างเงี้ย
เลือกหมากนี้แล้วมันก็ต้องเดิมพันกันไปข้างหนึ่งดีวะ
เอาสิ เดินอย่างนี้อ่ะมันก็โดนกินสองสิ
ต้องยอมโดนไง กินเลย
เองมีแผนอะไรฮะ
พี่ไม่รู้อะไรซะแล้ว
เดี๋ยวมันก็ยอมแพ้กูดูออกเลยรู้เรื่องเลยเนี่ย จะหลอกกินฮอตแต่แม่งไม่น่าใช่
ไม่รู้อะไรซะแล้ว
พังกระดานมันก่อนเลยดีกว่า
ทำไมเดินแล้วเหรอ ไม่ลืมไปว่าต้องโดนกิน
แกพลาดไปแล้ว เกมมันจบแล้วกาสโตน
พี่ไม่กินเนาะ เพื่อตัวเดียวรอดอ่ะมันจำเป็นเว้ย
แหมน่าสงสาร โอเค
จำเป็นเว้ยเข้าใจไหมจำเป็น แดกได้ตามสบาย
แย่แล้ว หน่อยเนี่ย
พี่ไม่กินนะ
เฮียแผนมันร้ายกาจมาก โถ่ย มันจะมากเกินไปละ
มันจะมากเกินไปแล้วเหรอ วิ่งเข้ามุม
จงได้คาตีนตัวธรรมดาซะเถอะฮอตอะ
แม่ง บังคับกินด้วยนะ
อย่าให้ลุ้นลูก
อ้าวผมกดก่อน แป๊บหนึ่งนะ
โถ่เอ้ย เพื่ออะไรวะฮะ โถไม่ยอมรับความพ่ายแพ้อย่างนั้นเหรอ แม่งเกือบรอแล้วเกือบรอแล้ว
พอไหมผมว่าคลิปนี้20 นาทีแล้วนะ
เฮ้ยไหนๆเดินแล้วกระดานสุดท้ายแล้วก็แม่ง
แต่นั้นสุดท้ายแม่งผมปวดฉี่ไอ้เหี้ย
ลา เอาดิ
โอ้ยบังคับกินอีกแล้วอะไรวะ เพราะของพี่นะผมดูออกหมดแล้ว
อย่ามาพูดเหมือนการ์ตูนไปหน่อยเลยมึงทำไม่ได้หรอก
ทำไมอะผมต้องกินอีกแล้วอะไรวะทำไมต้องบังคับกินอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
ไม่ฟังอ้าวไม่ หน่อยเนี่ย แผนการมันเลิศจริงๆ
ผมยังไม่ได้คิดแผนเลยพี่เดินให้ผมกินน่ะ เอ้ย น่าเศร้า
มันจะมากเกินไปแล้วกาสโตน
<laughs> บังคับกินเหรอ
ต้องจัดการฮอตมันก่อนอ่ะไม่ ชิบหาย
จัดการฮอตแล้วไงผมก็เดินต่ออ่ะ ไม่กลัวไม่กลัว
หน่อยเนี่ย ทำมาเป็นท้องรู้ร้อนมึงโหดจังเลยนะ
ต้องเดินอย่างนี้ก่อน
อ่ะยังไงอ่ะเอามึงกินกูไม่ได้แต่ถ้ามึงเปิดออกกูโดนกินเลยเนี่ย ชิบหายแล้วกูให้มึงกินได้แค่ตัวเดียวเว้ย มึงเลือกผิดตัวแล้วกาสโตน
ทำไมไม่เห็นจำเป็นเลย
กูจะพังบ้านมึง
มั่นใจเหรอ
จัดเลย มั่นใจกูจะใช้ฮอตตัวเดียวปิดชีพไปกระดาษโถ่เอ้ย ไม่แล้วเกมมันจบแล้ว
<laughs> พี่อะแหละ
นะกูยอม
ต้องแพ้แล้ว โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายเจอกันพนันครับ